ชาวเกาะแห่ถอนเงินหมื่นกลัวสิทธิ์จะหายไป ทำให้บรรยากาศแน่นธนาคารออมสิน กว่า 300 คนตั้งใจนำเงินไปช่วยค่าเล่าเรียนบุตร ซื้อข้าวสาร ซ่อมเครื่องมือประมง และซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้าบ้าน ที่ธนาคารออมสินสาขาสตูล มีประชาชนกว่า 300 คนมารอรับเงิน 10,000 บาท ตั้งแต่เช้าตรู่ หลายคนไม่มีบัตร ATM โทรศัพท์มือถือ จึงต้องมารับเงินที่สาขาโดยตรง ประชาชนหลายคนกังวลว่าหากไม่มารับเงินในวันนี้อาจจะเสียสิทธิ์ได้ หลังรับเงินทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าจะนำไปซื้อข้าวสาร เก็บไว้รักษาโรค เป็นค่าเล่าเรียนบุตร ซื้ออุปกรณ์ประมง เช่น อวน ซ่อมแซมบ้านที่เสียหายจากพายุ และซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเช่นพัดลม
เดินมาถึงนี้ตี 6:30เพราะตั้งใจว่าจะมาเอาเงินที่เขาให้เอานะ ตั้งใจมาเอาวันนี้ ทั้งว่าไม่มาเอาวันนี้เผื่อว่าพรุ่งนี้ไม่เรืนนี้เราไม่มีสิทธิ์เอา
ค่ะ
เขาบอกว่าเข้าวันนี้ก็เอาไปมาถอนวันนี้
อะไรเป็นอันดับแรกคะ
อันดับแรกเราผมพูดกับคุณเลยว่าผมจะไปซื้อข้าวสารก่อนสักสอบหนึ่งนอกนั้นซื้อของกินไว้ที่บ้านแล้ววันนี้ก็เก็บไว้ให้แฟนผมแฟนผมไม่ค่อยสบาย ไว้เขารักษาตัว เลยถอนให้หมดเลย อย่างนั้นนะครับ
เงินหมื่นนี้คิดว่าจะอยู่นานไหมคะกับเรา
ผมว่าตั้งว่าให้เขารักษาตัวก็ประมาณ สัก2 เดือนเพราะว่าเขาฉีดยาเข็มหลายตังค์
อยู่ที่ไหนนะคะ
อยู่เกาะยาว มาตั้งแต่เมื่อวานนี่นอนที่กำลัง
ทำไมต้องรีบมาคะ
กลัว คลื่นเวลามีลม คลื่นใหญ่ๆกลัว เลยมันนอนที่กำลัง
ชาวบ้านมากันเยอะไหมคะที่เกาะ
มากันเยอะ เกาะยาวเหมือนกันนี่
เราเหมาเรือมาเหรอคะหรือว่า
ต้องมาที่นู่นลำบากเรือมาเที่ยวเดียวถ้าไม่ทันต้องเหมาอีก
วันนี้ตั้งใจจะเอาเงินนี้ไปซื้ออะไรเป็นอันดับแรกไปใช้อะไรเป็นอันดับแรก
อ๋อ เขา ให้จะเก็บให้ลูกสาวเรียน สะสม
อ๋อ
ลูกกำลังเรียนอยู่
อ๋อ ให้ลูกเรียน
แล้วจะจำทุน ให้ซื้ออวนกุ้งอวนปลานี่ที่บ้านเนาะไม่มีเครื่องทำประมงนั้น
ที่ผ่านมาคลื่นลมที่ผ่านมา ข้าวของเสียหายไหมคะ
เดี๋ยวบ้านเราลมพัดกระเบื้องนั่น30 แผ่น เพิ่งเสร็จเมื่อวานนี้อบต.ลงไปให้
อ๋อ
ก็อยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเหมือนกับว่าบางท่านนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถเช็คสิทธิ์ของเราได้ว่าเราได้รับเงินแล้วนะครับ ถ้าเราได้รับเงินถ้า ถ้าณวันนี้ครับเรายังไม่มีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับ ก็ สะดวกตอนไหนเข้าใจว่าน่าจะต้นเดือนตุลาลูกค้าคุณก็จะเริ่มซานะครับเราก็มาใช้บริการมาถอนเงินก็น่าจะเป็นปกติช่วงนั้นไม่ต้องมาเข้าคิวนะครับเหมือนช่วงวันนี้
เงินได้แน่นอนใช่ไหมคะพอเข้าบัญชีแล้วมีออกจากบัญชีใช่ไหมคะที่ย้ำนิดนึง
อันนี้ยืนยันครับยืนยันครับว่าถ้าลูกค้าได้สิทธิ์ตามรัฐบาลโอนเงินเข้าบัญชีแล้วเงินก็จะอยู่ในบัญชีนะครับ
จะไม่หายไปไหน
ไม่หายไปไหนครับไม่หายไปไหนนะครับ
วันหลังก็ได้ใช่ไหม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าคนยังไม่ทำทีนะคะ
อย่าลืมกดติดตามส่องใต้นิวทุกช่องทางแล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารจังหวัดสตูล ส่องใต้นิวรายงาน